มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เศรษฐีคนใหม่ เผยโฉมหน้าหนุ่มดวงดี ถูกลอตเตอรี่จากกองสลากพลัสรับเงินรางวัล 48 ล้าน ประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งวันที่ 1 ธันวาคม 2565 รางวัลที่ 1 นะคะ เลขที่ออกก็คือ 375805 ค่ะ รางวัลเลขหน้า 3 ตัวมี 2 รางวัลนะคะ เลขที่ออกก็คือ 170 แล้วก็ 786 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวมี 2 รางวัลเลขที่ออกก็คือ 409 และ 421 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวนะคะ เลขที่ออกก็คือ 08 ค่ะ ล่าสุดนะคะ พบว่ามีผู้ถูกรางวัลที่ 1 กับกองสลากพลัสถึง 48 ล้านบาท และแล้ววันนี้ก็มาถึงกองสลากพลัสได้นำเงินไปให้ผู้ถูกรางวัลนะคะ ระบุว่าภารกิจมอบเงินรางวัลที่ 1 ให้กับผู้โชคดี คุณติ หนุ่มชลบุรีดวงเฮง ชุด 8 ใบมูลค่า 48 ล้านบาท งวดวันที่ 1 ธันวาคม 2565 สำเร็จเรียบร้อยแล้ว และนี่คือโพสต์ดังกล่าวค่ะ ยินดีกับเศรษฐีคนใหม่ด้วยนะคะ เผยโฉมหน้าเศรษฐีคนใหม่ หนุ่มดวงดีถูกลอตเตอรี่จากกองสลากพลัสรับเงินรางวัลไป 48 ล้านบาทเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ